นี่ เตรียมตัวกลับมาที่เจอแน่ข้าวโพด เอ้ย ว่าไงสวัสดีจ้าฉันเป็นข้าวโพดนะครับ นี่คุณทำอะไรไหมเธอทำอะไรข้าวโพด นี่แหละ นี่จะเผาข้าวโพดจะเผาเนี่ย จะเผาข้าวโพดไอ้ นี่มันเป็นอาหารนะนี่มันอาหารข้าวโพดนะไม่ใช่อาหารไม่มีประโยชน์เลยนะ เฮ้ย ข้าเธอยังไม่หยุดอีกโอ้โหตายสักที อ้า เอ้ย เฮ้ยจัดการสิ นี่เดี๋ยวนะ เออ นี่อย่าโยนระเบิดอีก นี่ฉันนะจับไว้นะ อุ้ย อ้อ นี่ โอ้ เฮ้ยเฮ้ย นี่ โอ้ขาดแล้ว สนุกอะ เอ้ยพี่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 ก่อนก่อนใจเย็นใจเย็น พี่เป็นคนนะพี่เป็นคนแตงโมนะพี่เป็นคนตัวจริงอันนี้มันที่นี่ทำไม นี่ นี่มาวันนี้เราไปทำอะไรมาเอาไปต่อยมาเนี่ย นี่ต่อยนี่ใช้ปืนเหรอใช้ปืนด้วยเหรอเออใช่ไงไม่มีปืนเล่น ไม่มีปืนยิงแล้วเขาต่อสู้แล้วเขาตายบอก เอามานี่ให้ฟัง นี่คุณมาอยู่ที่นี่เองแล้วคุณมาอยู่ที่นี่เองมีคนเดียวอ่ะ เพราะมีคนเดียวโอ้ เรามาบุกฟักทองกับข้าวโพด เออ โอเคยไปสู้แล้วโอเคยไปสู้แล้วสู้ไปสองทีมอะ แอปเปิล โอไปสู้สองทีมแอปเปิลกับฟักทองอะโอยังไม่ได้สู้ข้าวโพดเลยอะ เออจริงด้วย เออว่ะจริงใช่ นี่เขาใช้หมัดเหรอเออใช่ไงใช้หมัดนั่นแหละต่อยเนี่ยต่อยเป็นแรงไงเดี๋ยวกูโดนกูเกือบตายด้วยนะเดี๋ยวจะมีปืนบ้างแอปเปิลมันมีปืนวะมันไม่มีปืนมันใช้ปืนอะไรอะมันใช้ปืนลูกซองไม่กด นี่นะมันใช้ปืนลูกซองนี่จะว่าตายเลยเหรอ เออก็ใช่ช่างมันเถอะ แอปเปิลมันอยู่ที่ไหนแอปเปิลมันอยู่ที่ข้างๆนู่น ข้างๆมันอยู่ในแม่น้ำโขงอะ นี่นะในแม่น้ำโขงอะเออจริงด้วย นี่เธอเป็นอะไรไปทำอะไรมากูไปต่อสู้ข้าวโพดมาเนี่ย เออ แล้วมันไม่ต่อสู้อื่นอะฟักทองกับ ข้าวโพดอะโอ้แล้วทำไมไม่สู้ฟักทองกับแอปเปิลอะ โอ้สู้ไปฟักทองแล้วไปบุกมาแล้วช่วยมาแล้วเนี่ยเออ หนูนี่ฟักทองเราชนะนี่ฟักทองไม่ชนะเหรอ ก็ใช่ไงก็ชนะเมื่อกี้ไง เออจริงด้วย เฮ้ยเขาจริงด้วยว่ะเขาไปสู้จริงด้วย เอาแบบนี้นะเอาไปรักษาในการสมองดีคนสมองไม่รู้ เออเอาแบบนี้แหละได้ละ เออ เอ้ย นี่เป็นไรอ่ะเอ้ย อะไรเอ้ยก่อนก่อนก่อนเยอะเยอะเยอะ นี่มาเร็ว นี่อย่าช่วยเหลือเปล่า นี่เขาช่วยเหลือสิข้าวโพดมันมาสู้กับแตงโมเพื่อนกูตายเกือบตายแล้วนะ แล้วมันใช้ ปืนสไนด์เหรอ เขาไม่ได้ใช้ปืนสไนด์ เออ เขาไม่ได้ใช้ปืนสไนด์ เขาใช้ปืนอะไรปืนไรเฟิลเหรอเออจำได้โอเคปืนไรเฟิล เขาไปเอาปืนไรเฟิลมา เนี่ย รู้ยังรู้ยัง เออรู้เลยแหละ คือไม่ค่อยมีอะไร ไม่ได้เก่งเลย เอาแบบนี้เราจะไปซื้อข้าวโพดบ้าง ข้าวโพดมันมีปืนอะไรอะไร ปืนอะไร โอ้ยไม่รู้ มันมี อะไร เอาแบบนี้ ถ้ามีอะไรจะช่วยก็เอาก็ แล้วแต่อะไร แล้วมีคาถาอาคมปะ ไม่มีอ่ะมันแต่มีแต่เลือดอ่ะ ไม่เป็นไรเอาเป็นก็พอรีบไปดีกว่าอย่าลีลากัน เอ้ยมองไม่ได้แล้ว เฮ้ย ตกใจหมดเลยทำไมมาหลายคนนะ โอ้มันเป็นแก๊งมันเป็นแก๊งข้าวโพด เฮ้ย นี่ระวังตัวให้ดีนะไปมาเอาเลยสู้มันสิ เออเออ เออ เออ นี่ทำใช่ไหมได้ เนาะเดี๋ยวก็จะรอดดี อ๋อ เออ เออ ไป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 สู้ เป็นไงมาใครอยากจะสู้อีก มา ไปเจอกัน เฮ้ย มา อย่ารอสู้กูยังไม่ได้ตายหรอกเว้ย ย่า เฮ้ย ฉีดยาหน่อยดิ เราไม่ไหวแล้ว นี่จะตายแล้ว โอ้ อย่า มา อยากจะต่อสู้อีก เดี๋ยวจะเอาข้าวโพดให้ เดี๋ยวไปแจกฟรีเลย ผมไม่เชื่อหรอกว่าเอาข้าวโพดมาแจกฟรี บ้าเลย เอาข้าวโพดแจกฟรีจ้ะ บ้าเลย เอ้ย นี่โรค ไอ้โรคจิต เอ้ย ลงปืนดิ เราไม่ไหวนะ นี่เธอมาทำไมอ่ะ ใครจะมา จะบ้าเหรอ ไม่ได้กลัวหรอกเว้ย นี่เธอมาทำไม นี่เหรอ นี่ไม่ได้มาหรอกเว้ย นี่นะ แล้วใครมา กูไม่ได้มาหรอกเว้ย ครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอฝากซื้อ เฮ้ย เจ้าของ เจ้าของ เฮ้ย หนีไป หนีปืนมา นี่ นี่เธอจะตายอ่ะ เฮ้ย รู้แล้ว ไอ้คนนี้มันจะเป็นโรคได้ไง นี่ไม่ใช่ห้องผีนะ ยา ได้ใช่ไหม เฮ้ย นี่แกตายแล้ว เฮ้ย ตาย เฮ้ย นี่ ตายไปดิ โอ้ นี่คุณตายแล้วนี่นะนี่คือเจ้าข้าวโพด นี่เธอตายสักทีเถิดเอ้ย โลกเป็นไง โอ้ย สักทีถึงได้แล้ว มีโลกอะไร เฮ้ย เฮ้ย ทำไมไม่ตายวะเฮ้ยกูยังมีชีวิตรอดเพราะไม่มีใครตาย เพราะนี่แหละ ไม่ได้ตายหรอกเว้ย ตอนมันอะไม่ตายหรอก ว่าใช้ชุดเนี้ย มันได้อยู่เว้ย เฮ้ย ไอ้คนนี่มันตายมั้ย เฮ้ยเราไปยิงดิ ได้ดิ นี่เหรอแก เฮ้ย ยิงได้ไงอ่ะเอ้ย นี่สักทีเถอะ นี่อ๋ออยู่ไหน แกหายไหน โอ้ย
ภิกษุผู้ชำนิรู้
นี่ทำไมไม่ตายแล้วนะ
มนุษย์
ทำไมยิงโดนได้อ่ะโอ้ย รีบโยนลงไปดีกว่าก็ได้นะ
ความคิดนี้เดินทั้งวันทั้งคืนทั้ง
อย่ามาเลยส
เดินินั้นเดินนี้นั่งนั่ง
เฮ้ยเอา
กิน ข้าวปลาอาหาร หรือจะอยู่ในห้อง
เฮ้ยเป็นไงบ้าง โอ้ จะเกือบตายหายเลยดิ
สุขาห้องส้วมก็ตาม
ไปสมาธิ
มันจะ
มีสมาธิเลยเขาจะระเบิดอะ
ความรู้สึกไปตลอด
มีความไม่มีความฝัน
เรารู้มันไป รู้มาไป
ในสังคมเนี่ยเฮ้ย
อย่าให้มันคิดผ่าน
พี่ไปโยนระเบิดวะ
รีบเข้าไปรู้มันเร็วๆรู้ได้คราวนี้มันเรียกว่า
จะไปโยนระเบิดทำไมอะ นี่เธอ
อภิญญายะ
ตายนะแบบเนี้ย
คิดอีกรู้อีก
รีบไปดีกว่าวะรีบไป
ก็เป็นอภิญญายะคือรู้ยิ่ง
แล้วรีบไปจะไปปลูกใครอะไปปลูกแอปเปิลดิยังไม่ได้ปลูกแอปเปิล
รู้ยิ่ง รู้ยิ่ง นานเข้ามันจะเป็นสัมโพธายะรู้พร้อมโดยอัตโนมัติ
ไม่ จะไปปลูกแอปเปิลปะ
เราจะเพลิดเพลิน
ปลูกแอปเปิลเหรอ
ในการทำความ
ใครจะไปปลูกไม่อยากปลูกแอปเปิลมันมีปืนทองไง
จึงไม่มีความ เราจะทำงานการอะไรก็ความคิด
ใช่มัน ก็มีปืนมันไปยิงดิมันจะได้
รู้อยู่แต่รู้ไป
โอเคก็ได้แล้วแต่เลย
ความคิด
ไม่ไปก่อนดิ
ไม่รู้ฝึกนี้ก็จะเห็นว่ามันแปลกๆเช่นอย่างเพศ เรารู้แล้วมันหยุด
อันนี้เพิ่งตายเหรอ
พอเรารู้แล้วมันหยุดนานๆเข้านานๆเข้าจะรู้สึกว่าตนเองไม่คิดอะไร
เฮ้ยนั่นใครอ่ะ เฮ้ย สวัสดีครับฉันชื่อเติ้ล
เฉย
วันนี้ผมจะมาพาไปหาแอปเปิลที่นี่กันไหม
ดีไม่ดีไปถึงกลางพรรษานี่บางท่าน
เอาแบบนี้กัน
ทำไมฉันไม่คิดอะไรเลย
นี่อยากจะเจอหรือเปล่าแอปเปิลแบบนี้ถ้าไม่อยากเจอก็
วันคืนของเราในเมื่อถึงขณะนี้จะเห็นว่า
รีบไปซะ
มันผ่าน
รีบไปซะเดี๋ยวยิงไม่ถูกแน่เลย
เร็วกลางคืนก็เร็วกลางวันก็เร็ว
ไม่เชื่อว่ามัน เฮ้ย เอายิงทำไม
ก็จะเห็นว่ามันผ่านไป
ไอ้นี่จะบ้าตายแล้วเนี่ยเฮ้ย
ผ่านไปไม่อยากจะคิดอะไร มีแต่อาการรู้อาการ
อย่ายิงเลยอย่ายิงได้ไหมขอโทษนะขอโทษนะ
ตัวนี้เรียกว่าสัญญา
พี่ไม่เอาแล้วพี่ไม่อยากต่อสู้แล้วเว้ย
มันจะถึงขั้นที่ ฌาน
อ่า อ่า
อิมัสสสัญญาคตตัง อุตริงนิสรณันติมีอยู่นะ
นี่แกเนี่ยกูภาษานะ
ที่จิตจะสลัด
รีบไปกว่า
สัญญา
แล้วอย่าลีลานะ
อันเป็นที่ตั้งของมีผล
โอ้ยอย่าฉีดเยอะดิเอ้ย
มี ที่จะมี
เอ้ยอย่าฉีดเยอะ อย่าไปฉีดเอาไว้ดิเอ้ยรีบไปปะ
อิมัสสสัญญา อุตริงนิสรณันติ
จะรีบไปเลยหรอ
มีอยู่นะ
ไปเดินทางหาแอปเปิลดิ
ไม่ใช่ไม่มี
จะได้เจอทางเขาอะ
ที่จิตจะสลัดสัญญาออกไป
จริงด้วยจริงด้วยจริงด้วย
กามทั้งหลายก็เกิดมาจากสัญญา กาม
กินยาก่อนก็ได้
สัญญาอะไรต่างๆจะ
จะได้รักษาหายขอบคุณนะ
เรื่องเราของเรา ที่มัน
อ๋อ
รู้มาเลย เพียงเท่านี้ก็เป็นยอดความเพียร
ไปเดินทางกัน เดี๋ยวรีบรอนะคะทุกคน
พระพุทธเจ้าสรรเสริญ แต่เวลาเกิดวิตกเกิดความคิด
ไม่ได้ไปวะ
เธอไม่สามารถรู้
ไปดิรออะไรเดี๋ยวรีบไป
เธอในโอกาสดี
อ่า
เพราะว่า
อ่า อ่า
เราไปที่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
แล้วก็ อันมนุษย์ช่ำชองเป็นนัก
ที่ไหนอะ ไม่ได้มาที่นี่เหรอ
เป็น
โอ้ย
เป็นนัก
ยุ่งหัวมากเลยนี่นะ
ที่
เจอแน่แตงโมโอ้ยรีบไปบุกดีกว่า
ชาวภาวนาพัฒนาจิตออก
ไปแล้ว อ๋อ
นอนมันคิดอะไร
อ๋อ
เดินอยู่มันคิดรู้กัน เดิน เป็นที่เดิน